เราจะมาขจัดคราบสีตกในตัวกันนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ สีตกในตัวนะคะ ดาวสีดาวตกใส่ที่ผ้าขาว นี่คะ เป็นจ้ำๆเลย เห็นไหมคะ อันนั้นชุบน้ำ จุ่มน้ำให้ดูจะได้เห็นว่าสีมันตก เห็นไหมคะ นี่นะคะ ตกใส่ในตัวนะคะ เป็นจ้ำๆอย่างนี้ทั้งตัวเลยนะคะ ลูกค้า เราจะใช้นะคะ คู่เก่ง น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวหนึ่งส่วนไฮเตอร์มาเลหนึ่งส่วนได้เลยนะคะ เพราะเป็นผ้าขาวใส่ผ่านน้ำนะคะ ลูกค้า น้ำแค่พอท่วมผ้าพอนะคะ แล้วเราก็จะใช้วิธีนี้นะคะ แช่จุ่มไว้อย่างนี้นะคะ แช่แป๊บหนึ่งแล้วเราก็จุ่มๆคอยดูนะคะ ลูกค้า พอมันหลุดแล้วเราก็เอาไปซักตามปกติได้เลย แช่แช่จุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ คอยดูเอาว่าคราบที่มันติดอยู่อย่างเงี้ยหลุดออกหรือยังนะคะ แช่ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันอีกรอบนะคะ ลูกค้าขอเวลาแช่ไว้แป๊บนึงนะคะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบสีตกในตัวนะคะ ลูกค้า หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ที่เป็นจ้ำจ้ำจ้ำที่ตามกระโปรง หลุดออกไปเกลี้ยงเลยนะคะ ลูกค้า สีก็ใสขึ้นแล้วไอ้สีที่มันตกใส่ก็หลุดออกไปหมดเลยนะคะ ใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ขจัดคราบสีตกใส่ในตัวนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ